สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะจาก nungnu baicha เพจนั่นเองค่ะวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะคะกับสาระดีๆในการดูแลตัวเองในเรื่องของผิวพรรณของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องของอะไรเอ่ยตามชื่อเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือสิวผดรักษายังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสิวผดคลิปสิวผดเนี่ยพี่เคยทำไปมากมายเคยทำออกคลิปมาแล้วแต่เนื่องจากว่ามีน้องๆมาติดตามพี่ใหม่ๆเนี่ย อาจจะไม่เคยฟังรวมทั้งการกลับไปหาคลิปเนี่ยยากลำบากเหลือเกินบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนดีจริงๆก็คือพิมพ์ชื่อพี่ใน Google นะคะพร้อมกับคำหลังที่น้องอยากจะหาเช่น nungnu baicha สิวผด nungnu baicha สิวอุดตัน nungnu baicha สิวสเตียรอยด์นู่นนี่นั่นหรือเข้าไปที่ www.nangnubaicha.com นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องยากมากวันนี้ก็มาฟังเอาแล้วกันค่ะวันนี้ก็มาในหัวข้อเรื่องของสิวผดนั่นเองนะคะ สิวผดเนี่ยก่อนอื่นเลยพี่ให้ความรู้เรื่องสิวผดก่อนเราจะแยกออกได้ยังไงว่าเราเป็นสิวผดหรือเปล่าเราเป็นสิวผดหรือสิวอุดตันคะหน้าตามันเหมือนกันจังเลยมันแยกง่ายๆค่ะมีทริคนิดเดียวนะคะนั่นก็คือสังเกตเอาง่ายๆค่ะเช่นวิธีแรกใช้มือจับค่ะนิ้วมือของเราเนี่ยเองนะคะเพียงแต่ว่าขอให้ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนที่เราจะมาจับหน้าจับสิวเรานะคะยิ่งคนเป็นสิวจะชอบยิ่งจับสิวตัวเองบ่อยๆแล้วมือก็สกปรกก็ยิ่งติดเชื้อหายากกันไปใหญ่เลยล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะพร้อมกับใช้มือนะคะกดดู บริเวณที่เป็นสิวนั่นเองค่ะเราแยกดูถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวอุดตันเนี่ย กดเข้าไปเนี่ยมันจะเจอไต นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวผดเนี่ยกดไปจะไม่มีไตมันจะเป็นน้ำใสๆแบบเป็นลักษณะเป็นน้ำนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะเรียกสิวผดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนเช้าตื่นมาหน้าเนียนเรียบหน้าใสไม่มีอะไรเลยพอตกบ่ายเจอเหงื่อเจอแดดเอาละสิวผดขึ้นเต็มเลยเป็นเม็ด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 ละพอเจออากาศเย็นหายอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าสิวผดร้อนนั่นเองนะคะเป็นวิธีการแยกง่ายๆซึ่งการรักษาสิวผดเนี่ย ปกตินะคะคุณหมอหลายๆท่านจะแนะนำให้พี่นะคะทาคีโตโคนาโซล ซึ่งคีโตโคนาโซลเนี่ยหลายๆคนอาจจะกลัว เพราะว่ามันเป็นตัวยาที่ใช้สำหรับการรักษาเชื้อราแต่จริงๆแล้วมันได้ผลดีกับการรักษาสิวผดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้พี่จะมาแนะนำให้ว่าคีโตโคนาโซลคืออะไรนะคะและทายังไงคีโตโคนาโซลเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาใกล้ๆบ้านนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อที่พี่แนะนำไม่จำเป็นจะต้องเป็นไนโซลอโน่นนี่นั่นให้ดูที่ฉลากของเขาคำว่าคีโตโคนาโซลคือวิ่งเข้าไปร้านขายยาเลยค่ะแล้วเราก็บอกเภสัชว่าพี่คะหนูอยากได้คีโตโคนาโซล เภสัชกรก็จะทำการแนะนำให้นะคะซึ่งวันนี้พี่ขอยืมมาอีกแล้วค่ะจากร้านเมืองตากเภสัชนั่นเองนะคะอยู่ที่ข้างไปรษณีย์แม่สอดก็จะมีสองแบรนด์สองยี่ห้อเป็นคีโตโคนาโซลเหมือนกันที่เขาหยิบให้พี่ยี่ห้อแรกคือยี่ห้อนอกใครมีงบประมาณเยอะๆหัวสูงชื่นชมชื่นชอบของนอกดีกว่าของไทยก็เลือกไนโซลอคีโตโคนาโซล10 กรัมไม่แพงค่ะไม่เสียหายนะคะ ซูมไม่เอ่ยกล้อง ขอให้กล้องซูมนิดนึงนะคะ โอเค นี่ค่ะ ไนซอลอนคีโตโคนาโซลนะคะ ถ้าใครมีงบประมาณน้อยก็นีนาซอลเป็นแบรนด์คนไทยค่ะคีโตโคนาโซลเหมือนกัน มันไม่ได้มีแค่2ยี่ห้อนี้นะคะ เพียงแต่ว่าร้านเขาพี่ยืมมา2ยี่ห้อ ก็เลยออกมาให้ดูจากการยืมของร้านขายยานั่นเองนะคะ จากน้องออนผู้น่ารัก ก็วิธีการทายังไงคะ ปกติเนี่ยสิวผดเนี่ยมันจะเกิดร่วมกับสิวอุดตันด้วย จะไม่มีใครเป็นสิวผดอย่างเดียว ก็ถ้ามีถึงมีก็น้อยมาก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดร่วมขึ้นกับสิวอุดตันด้วยสิวผดด้วยแบบปนเปกันไป ซึ่งการรักษาสิวผดก็คือทาคีโตโคนาโซลนี่นะคะ ตัวนี้ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ น้องๆหลายๆคนชอบมาถามพี่ว่ามีสเตียรอยด์หรือเปล่า ไม่มีค่ะ สามารถใช้ต่อเนื่องระยะยาวได้ วิธีการทาบางๆเช้าและเย็นก่อนที่จะลงครีมตัวอื่นยาตัวอื่นนะคะ มันก็จะทำให้สิวผดเราเนี่ยหายเร็วขึ้น ก่อนอื่นเลยเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะแนะนำให้ทา TA 0.02% ให้ทาเพราะอะไร 3 วัน คือพอทา 3 วันเสร็จปุ๊บเนี่ยสิวผดมันจะลงแบบเร็วมาก แล้วแต่ไม่ให้ติดใจทาต่อ คือพอลงแล้วเนี่ยเราก็จะแบบว่าโอเค happy พอสิวผดลงเร็วเราก็ทา คีโตโคนาโซลได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครกลัว ไตรแอมซิโนโลนหรือ TA 0.02% ก็ไม่ต้องทา มาเริ่มที่คีโตโคนาโซลได้เลยนะคะ ก็วิธีการทาบางๆเช้าเย็นเลยทุกวันนะคะ ทาต่อเนื่องได้ไม่ผิดไม่มีสารอันตรายนะคะ หลังจากนั้นน้องก็เริ่มจากการรักษาเบนแซกดิฟเฟอรินตามปกติเลย เพราะว่าถ้าน้องมีสิวอุดตันด้วยก็รักษาสิวอุดตันร่วมควบคู่กันไป แต่ถ้าไม่มีก็ทาสิวผดก็คือใช้คีโตโคนาโซลอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆจากพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็พี่จะได้มีกำลังใจที่จะนำสาระดีๆมาฝากน้องๆเสมอนะคะ แล้วก็ฝากเพจของพี่ด้วยค่ะ nungnu baicha นะคะ ถ้าว่างๆก็แวะไปเยี่ยมเยียนพี่ที่ใน IG พี่นะคะ nungnu baicha เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ พี่มี YouTube ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหาใน Socialcam ค่อนข้างยาก เข้าไปดูพี่ใน YouTube ได้เลยค่ะ จะง่ายกว่า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นะคะ มาดูที่ตัวต่อมาแล้วกัน ตัวนี้เป็นวิตามิน E ค่ะ มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบว่า จะบอกว่ามันเนี่ยจะมี antioxidant จะให้ความนุ่มความชุ่มชื่น แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนั่นเองนะคะ ก็จะผ่านการ test มาจากคลินิก คือวิตามิน E เนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันช่วยลดจุดด่างดำได้ แต่มันจะค่อนข้างมันสำหรับใครที่ชื่นชอบวิตามิน E โดยส่วนตัวอยากได้ pure วิตามิน E มาทา ตัวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะวิเทล่า SE ตัวนี้เห็นชัดไหม โอเคค่ะ มาตัวที่ต่อมากันนะคะ ที่เราจะพูดถึง คราวนี้เรามาพูดถึงตัวแผลเป็นแล้วกัน อันนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจมาก คือเขาใช้เทคโนโลยีเหมือนพลาสเตอร์ปิดแผลนึกออกไหมเวลาเราเป็นแผลเนี่ยก็เหมือนจะใช้เป็นเจลเป็นฟิล์มเนี่ยเคลือบเพื่อที่จะทำไมต้องเคลือบ เพื่อหนึ่งรักษาความชุ่มชื่นของผิวแล้วก็ป้องกันแบบคล้ายๆกับเชื้อโรคนู่นนี่นั่นที่จะเข้าไปในแผลของเรานั่นเองนะคะ ก็ลักษณะจะมี2ยี่ห้อนะคะ ตัวนี้เป็นสตาร์ต้าเดิม ตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้ามาจากเมืองนอกนั่นเองนะคะ จะใช้ตัวหลักใหญ่ๆคือเป็นซิลิโคน ก็คือเหมือนกับว่าเป็นตัวเคลือบผิวนั่นเองอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ผลิตจากประเทศอะไรขอดูนิดนึง ก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ผลิตจากอังกฤษนะคะ แล้วก็ใบอนุญาตมาจากสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ ก็คือสตาร์ต้าเดิมราคาสูงทีเดียวค่ะ เกือบ600 บาทสำหรับตัวนี้ ก็ถ้าแนะนำนะให้ทาพวกลดรอยพวกเจลอะลงไปก่อน แล้วก็ทาตัวนี้ทับมันก็เหมือนจะเป็นการปิดแผล แต่ไม่ให้ทาช่วงแบบที่มีแผลเวอะหวะแผลใหญ่ๆเนี้ยทาไม่ได้นะคะ แบบแผลใกล้หายแล้วค่อยทา อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มเจล คือลักษณะเดียวกันกับตัวนี้เพียงแต่ว่าตัวนี้ราคาถูกมาเพราะว่าเป็นคนไทยผลิตนะคะ เป็น XP เดิม ก็แนะนำให้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลย ก็ไปเลือกเอากับความต้องการของตัวเองก็คือเหมาะสมกับงบประมาณในกระเป๋าของเรา ถ้าเด็กน้อยอยู่อายุน้อยหนูก็มองดูเฮลูสกาเฮลูเจลน่าจะพอไหว อันไหนพอจ่ายไหวก็จ่าย อันไหนเป็นแผลเป็นเยอะมากๆทนไม่ไหวลองมาทุกตัวแล้วก็ลองแบรนด์ที่มันสูงๆลงไป ทุกตัวมีสารสกัดจากหอมแดงหอมหัวใหญ่หมดเลย เพราะว่ามันก็เป็นตัวชูโรงในการเรื่องลดรอยดำรอยแดงจากสิวนั่นเองนะคะ ก็มารีวิวให้เหนือสิ่งอื่นใดก็ไปลอง test กันดูนะคะ ว่าชอบอะไรหรือว่าลองปรึกษาเภสัชดูก็ได้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าแบรนด์นี้ขายดีแบรนด์นี้ลดเร็วสุดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่คำตอบหรอกเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณในกระเป๋าของตัวเองอีกสองขึ้นอยู่กับสภาพผิวกับรอยดำที่เกิดขึ้นเป็นมานานมากมันก็ยากที่จะจางลงง่ายๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแผลเริ่มตกสะเก็ด